ช่วงที่ผมเลี้ยงใช่ไหมทุกคนนะผมไม่เคยพามันไปวิ่งเลยเว้ยทุกคนอยากจะบอกทุกคนนะครับว่ามันงานเยอะมากทุกคนไม่มีงานมีการบ้านไม่ได้เรียนก็พาหมาวิ่งเล่นละกันอันเนาะนั่นแหละในวันนี้เดี๋ยวพี่พาไปวิ่งเล่นนะอันนี้ก็เป็นเรือโคตรเท่ โคตรเท่ นั่งชิวๆปะนั่งชิวๆเอาขึ้นมาได้เหรอเอาอย่ามาเบียดโอ้ตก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  เป็นไรวะ สวัสดีครับตอนนี้กับช่อง Dag studio เอ้าไป intro อยู่ สวัสดีครับตอนนี้กับช่อง Dag studio
ของทองกับทองปั่นให้ฟัง
กลับมาสู่วันที่เงียบๆนะครับวันที่ว่างๆของผมนะก็แบบว่าก็ปิดเทอมแล้วอ่ะเนาะใช่ไหมยาย ปิดเทอมแล้วก็ไม่มีอะไรทำนะครับทุกคนนะก็มาอยู่กับยายประมาณ2เดือนประมาณนั้นเปิดเทอมก็น่าจะมีอะไรใหม่ๆใช่ไหมนั่นแหละแต่ช่วงนี้ก็คิดก็แบบน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยเพราะว่าผมอยู่แต่บ้านนะทุกคนไม่ได้ไปไหนเลยทุกคนนะข้างนอกก็มีโควิดนะครับทุกคนนะขอนแก่นเท่าไหร่นะยาย ขอนแก่นติดตั้ง600อ่ะทุกคนเย็ดเคแบบโอ้โหแบบติดอันดับ10อ่ะขอนแก่นอยู่อันดับ10ของประเทศไทยเลยไหมยายที่อยู่ในจังหวัดที่คนติดเยอะที่สุดอะยายมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันอุดรก็ประมาณเมื่อวานอ่ะเมื่อวานที่แม่บอกอ่ะ300กว่าโคตรเยอะทุกคนนั่นแหละคือเหตุผลที่ผมไม่ค่อยออกไปถ่ายคลิปเที่ยวเท่าไหร่นะทุกคนนะวันนี้นะครับทุกคน <coughs> เสียงลงก็คิดไปนะครับทุกคนอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าผมไม่เคยทำอันนี้เพื่อมันเลยนะครับทุกคนนะซึ่งมันเป็นสัตว์เดินสองขานะครับทุกคนนะ แมวมั้งไม่ใช่แมวไม่ใช่แมวหมานะครับทุกคนนะก็ช่วงที่ผมเลี้ยงใช่ไหมทุกคนนะผมไม่เคยพามันไปวิ่งเลยเว้ยทุกคนอยากจะบอกทุกคนนะครับว่ามันงานเยอะมากทุกคนนะติดการบ้านนะครับติดกันบ้านแล้วก็ขี้เกียจด้วยทุกคนนะขี้เกียจเป็นหลักนะทุกคนนะขี้เกียจเป็นหลักเลยซึ่งก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วว่างๆไม่มีงานมีการบ้านไม่ได้เรียนก็ พาหมาวิ่งเล่นละกันอันเนาะนั่นแหละทีนี้นะครับทุกคนนะผมก็จะพาน้องหมา3ตัววิ่งเล่นนะครับทุกคน อลังการป่ะยายมันแต่ม่วนป่ะหลับแล้ว <laughs> หลับแล้ว กูไม่พูดละกูหลับอย่างเดียว ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 2นะครับทุกคนนะแต่ผมจะพาวิ่งเลยนะปกติผมพาวิ่งตอนประมาณ5 โมง 6 โมงเย็นนะแต่ตอนนี้มันแบบมันมืดเลยนะทุกคนดูดิดูไฟข้างนอกทุกคนนะอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนะช่วง5 โมงเย็นนะทุกคนหมาเยอะนะครับทุกคนบ่าย 2เนี่ยทุกคนหมาไม่มีทุกคนหมานอนเวนเราก็จะไปหาน้องหมากันเลยดีกว่านะก่อนที่จะวิ่งละกันนี่คือสภาพน้องหมา นอนหมดแล้ว มึงไม่ตื่นเต้นตามกูเหรอเนี่ยทำไมกูตื่นเต้นคนเดียวในบ้านเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล มันตายเปล่าวะ อยากวิ่งไหมจ๊ะ ฮะโอเลี้ยงอยากวิ่งไหมจ๊ะไอ้เชี่ยกูว่ามันง่วงนอนแน่ๆเลยทุกคนไปดีกว่ามันมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอวะมันมีตัวอีกตัวนึงตัวขาวๆนี่วะมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวน่าจะอยู่หลังบ้านเดี๋ยวผมไปหาแป๊บหนึ่งนะนมโจดนมโจดอยู่ไหน นี่ไงนมโจดนมโจดอยู่หลังบ้านตรงนี้นมโจดมานี่มา นมโจดมานี่ มานี่ <laughs> นมโจด ไอ้เหี้ยกูถ่ายคลิปมึงเดี๋ยวกูไม่มีคลิปลงอ่ะไปวิ่งเล่นปะ มานี่เล่นวิ่งเล่นปะไปแล้วมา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 แล้วอ่ะคือมาเร็ว <laughs> แป๊บเดียวมาเลยเพื่อวิ่งเล่นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่พาไปวิ่งเล่นนะเดี๋ยวพี่พาวิ่งเล่นโอ้โหดูทุกคนดูเขาพูดวิ่งเล่นเพื่อเตรียมพร้อมเลยทุกคนดูดิ เย็ดแค่3ตัวมาเต็มๆอ่ะทุกคนอะไรครับเนี่ยพวกวิ่งเล่นเดี๋ยวผมก็จะพาวิ่งเล่นนะครับวิ่งเล่นนาคนอื่นนะครับทุกคนนะเพราะว่านาผมมันอยู่ไกลจากตัวบ้านนะทุกคนผมพาไปไม่ได้เตรียมพร้อม let's go ติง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  ใจเจ๊ก่อนน้องหมามาใจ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 เร็วมาใจ ยกขาขึ้น เอาขามานี่ของเล่นใหม่นะครับทุกคนพอดีแบบว่าผมเห็นมันขายอยู่แถวแถวห้างทุกคนนะซื้อมาทุกคนนะมันเป็นที่รัดนะครับทุกคนที่รัดอกอะโคตรเท่อะทุกคนดูนี่ ของเท่บอกแล้วโคตรเท่เห็นไหมโอ้ดีใจมากเลยใช่ไหมเนี่ยติ๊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 คนมันเท่ทุกคนดูดิแบบหมาเท่เกินอ่ะทุกคนดูดิสายรัดอ่ะน้องๆแบบนี่มีตะขอตรงนี้นะนี่สำหรับใส่โซ่ได้ตรงนี้นะที่ผมซื้อมาเพราะว่าเวลาดึงใช่ไหมทุกคนนะถ้าดึงคอตรงเนี้ยมันจะหายใจไม่ออกเว้ยทุกคนผมสงสารมันนะ สองตัวไว้นะครับทุกคนเดี๋ยวพาวิ่งตัวเดียวก่อนยังไม่วิ่งเลยทุกคนเหงื่อแตก ไปดิ เอามาเรียบร้อยนะฮะทุกคนนะอยู่ตรงข้างบ้านเหรอทุกคน ทางใกล้ๆบ้านสนุกไหมสนุกไหมสนุกไหมหมาน้องหมาวิ่งไม่สนใจผมเลย นั่นก็คือทางเดินนะครับทุกคนนะไกลๆนู่นทุกคน อุ้ยเชี่ยโลกนานๆที่จะพามาวิ่ง เหนื่อยเลยเดี๋ยวนี้ก็อ้วนขึ้นด้วยทุกคนเรียนออนไลน์เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ตกสะดุ้งนะครับทุกคนถ้าทุกคนไม่รู้จักตกสะดุ้งใช่ไหมทุกคนนะมันเป็นแบบว่าที่จับปลานะครับทุกคนนะนั่นแหละถ้าคิดง่ายๆมันคือเครื่องจับปลาของคนอีสานนี่นะครับทุกคนเห็นอย่างนี้นี่คือที่ตกสะดุ้งนะครับมองไปไกลๆก็จะรู้ก็จะเอาลงจุ่มจุ่มมันก็เอายกขึ้นมาก็จะเจอปลาอะไรแบบนั้นนะ หมาฉี่และถมด้วยโคตรเฟี้ยวโอ้โหโคตรโล่งอ่ะทุกคนโคตรเงียบเลยเห็นไหมทุกคนมันก็จะมีควายเดินลงมาด้วยทุกคนทุกคนมองไกลๆทุกคนฝั่งโน้นดิควายลงมาว่ายน้ำอะไรอย่างงี้นะนี่ก็จะเป็นเรือนะครับทุกคนน่าจะเป็นเรือชาวบ้านแถวนี้สร้างไว้ทุกคนนะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ว่ายน้ำเป็นนะทุกคนแต่ว่าน้ำมันขุ่นมากทุกคนดูดิอาจจะมีจระเข้ก็ได้นะครับทุกคนทุกคนดูดิเย็ดเข้ทุกคนถามว่าถ้าผมพูดแบบนี้ใช่ไหมน้องๆอาจจะคิดว่าน้ำมันสกปรกใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวจะบอกทุกคนนะครับว่าใช่ครับทุกคนไม่สกปรกนะครับทุกคน <laughs> ยังไม่พร้อมชุดยังไม่พร้อมผมเจออะไรด้วยอันนี้เป็นที่ปิ้งปลาเนี่ยทุกคนดูดินี่เขาจะเอาไม้มากันเขาน่าจะเอาไม้ทำแบบนี้ทุกคน นี่ ทำแบบนี้แล้วเขาก็เอาเปียปลาตรงนี้ทุกคนแล้วก็ปิ้งนะทุกคนเห็นไหมเห็นรอยถ่านไหมทุกคนดูดินี่ถ่านเต็มเลยอันนี้ก็เป็นเรืออยากลองนั่งว่ะทุกคนลงไปลงไปลงไปว่ายไหมลงไปว่ายไหม โคตรเท่ โคตรเท่ อันนั้นชิวๆปะอันนั้นชิวๆเอาขึ้นมาได้เหรอไปลงไปว่าย ลงไปว่ายไป อันนี้คือพาหมาวิ่งออกกำลังกายหรือว่าพามานั่งเรือทุกคน <laughs> อ่ะลงลงลงแล้วลงน้ำดิลงน้ำดิเฮ้ยถ้าลงน้ำนี่ได้ต้อง2 ล้านวิวเลยนะ ลงไหน นี่ทุกคนมีไม้พายด้วย ไม้พายโคตรใหญ่ทุกคนดูดิ นี่นะครับทุกคนเห็นแบบใกล้ๆเลยทุกคน นี่เฮ้ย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  เฮ้ยทำอะไร มันจะมาเบียดโอ้ตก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  ไอ้เหี้ยหมากูเอ๋อซะละไอ้เหี้ยเฮ้ยอยากว่ายว่ะทุกคนอยากพายเรือมากเลยอะแต่ว่ามาสองคนนะไอ้เหี้ยอีกอย่างหนึ่งไม่มีคนถือกล้องด้วยทุกคนใครอยากถือกล้องก็ทักอีเมลมานะคนนะค่าจ้างประมาณ 2-3 พันนะทุกคนทักมาในอีเมลได้วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอหมากับออมนั่งอยู่บนเรือแล้วหมาตัวนั้นก็เดินมองไปที่น้ำแล้วไม่รู้มันคิดอะไร แล้วมันก็เดินหนีจากกองกูไปลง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 ดีกว่าไปน้องหมาลงลงยังไงวะเนี่ย โอ้ยโอ้โหเดินเล่นต่อดีกว่านะคลิปนี้ไม่ใช่คลิปพายเรือกับหมานะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมมีเพื่อนเดี๋ยวผมมานั่งเรือทุกคนนะก็ติดตามเพื่อนด้วยเดินเล่นนานแล้วเดินเล่นนานแล้วอะจื้อมวนบ่ กูคือบ่มวนบ่ ทำไมมันเงียบจังเลยวะ10 กว่านาทีแล้วเฮียไม่มีคนเลยอย่างว่าแหละช่วงบ่ายสองคนนอนเว้นมีอะไรเว้ยเนี่ย มันหยังวะ กินมันหยังวะเฮ้ยเดินกลับดีกว่าเดี๋ยวมาหาเจ้าของดีกว่ากูงานเอ้ยไม่กูอยากว่ายน้ำเด้กูอยากว่ายน้ำเด้ออมกูอยากว่ายน้ำเด้โอ้ยเดินริมก็ได้เว้ยงานตกน้ำว่ายน้ำบ่เปลี่ยนมันหยังวะ ดมดมดมโอ้เหยียบอีกแล้ว มันหยังวะสำรวจเลยนะเพื่อมีปลาตกแต่แถวนี้จะได้กินปลาเสียบๆเนี่ย หยังวะหยังวะ หยังวะ หนูปะวะหนูหน้าปะวะหยังวะ กูเจอหยังวะ เมียว ท้าย ขอจัดรถเลยละกัน แมวแมว
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายลอยไป จากดินเหนือที่เหนือที่ไกลแสนไกล สู่ขอบฟ้าสุดไกลแสนไกลลองลอยไป แก้มของนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงแทบแพ้สุดใจ หรือใจเรื่องดวงชะตาดูดาราเดินตามดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ชายนั้นไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจให้ไปถึง
น้องหมาทำอะไรอยู่น้องหมา น้องหมาเล่นอะไรเฮ้ยอยู่ เฮ้ยอยู่ขอได้ไหมนี่ขอได้ไหมขอได้ไหมนี่ฮะขอได้ไหม เออ ไง โอ้ยเคหมาดูดกัญชาเย็ดเค อ้าวยิ้มผ้าหน่อย ยิ้มผ้าหน่อย นิ้ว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 ยำยำติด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 โอ้โหโอ้โหถ้าเป็นคอคนก็หักอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้น ก็จบแค่นี้นะครับสำหรับคลิปไปแบบว่าพาน้องหมาไปวิ่งเล่นนะฮะก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนนะมีอะไรไม่รู้เจอเรือเจอคนไม่มีคนอะไรอย่างงี้ก็นั่นแหละแล้วแต่นะครับทุกคนเพราะมันเลียวมากเลยทุกคนในคลิปนี้นะครับทุกคนนะก็คลิปนี้ถือว่าแบบถ่ายให้น้องหมาแล้วกันน้องหมาจะได้แบบได้วิ่งเล่นด้วยอะไรอย่างงี้อยากให้ทุกคนเห็นเวลาว่างผมทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะช่วงนี้ก็นั่นแหละต้องเข้าใจทุกคนนะช่วงนี้โควิดระบาดมากเลยทุกคนระบาดโควิดระบาดมากเลยทุกคนนะก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับทุกคนนะแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนมีเวลาว่างก็อย่าลืมไปชวนน้องหมาของทุกคนนะครับเดินเล่นได้นะครับเหมือนผมนะครับทุกคนอาจจะแบบว่ามีแรงบันดาลใจอะไรอย่างนี้นะดูคลิปผมแล้วก็แบบเอ้ยจูงหมาเล่นดีกว่าอะไรอย่างนี้ทุกคนนะผมเชื่อแบบนั้นนะครับทุกคนนะซึ่งมีสาระนะครับทุกคนในคลิปนี้ ก็ก่อนที่จากไปนะครับทุกคนนะก็พิมพ์ชื่อน้องหมาก็ได้นะครับทุกคนนะว่ามีน้องหมาอยู่บ้านชื่ออะไรอย่างนี้แล้วกันในคลิปนี้เนาะก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ1แชร์2แชร์ให้กับคลิปนี้นะครับทุกคนนะ ตามนั้นแหละถ้าใครชอบคลิปผมหรือว่าชอบน้องหมาก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วกดดิ่ง มองกล้องมองกล้อง แล้วเจอในคลิปต่อไป จุ๊บหน่อย อะไรวะ